สิบเอ็ด สุนิกขิตวิมาน ว่าด้วยวิมานที่เกิดขึ้นแก่อุบาสก ผู้จัดดอกไม้ให้เป็นระเบียบอยู่หน้าสถูป พระมหาโมคคัลลานะเถระถามเทพบุตรตนหนึ่งว่า หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสอง วิมานมีเสาทำด้วยแก้วมณีนี้สูงมาก วัดโดยรอบได้สิบสองโยชน์ เป็นปราสาทเจ็ดร้อยยอด ดูโอฬาร มีเสาประดิษฐ์ด้วยแก้วไพฑูรย์ มีพื้นปูลาดด้วยแผ่นทองคำสวยงาม หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสาม ท่านสถิตดื่มกินอยู่ในวิมานนั้น มีทวยเทพพากันมาบรรเลงเพลงทิพย์ดังไพเราะ ในวิมานของท่านมีเบญจกรรมคุณอันเป็นทิพรส และเหล่าเทพนารีผู้ประดับด้วยอาภรณ์ทองคำฟ้อนรำอยู่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่ เพราะบุญอะไร ท่านจึงมีผิวพรรณงามเช่นนี้ ผลอันพึงปรารถนาจึงสำเร็จแก่ท่านในวิมานนี้ และโภคะทั้งมวลล้วนน่าพอใจ จึงเกิดขึ้นแก่ท่าน หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า เทวดาผู้มีอานุภาพมาก อาตมาขอถามว่า เมื่อท่านเกิดเป็นมนุษย์ได้ทำบุญอะไรไว้ เพราะบุญอะไรท่านจึงมีอานุภาพรุ่งเรือง และมีรัศมีกายสว่างไสวไปทั่วทุกทิศอย่างนี้ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบหก เทพบุตรนั้นดีใจที่พระมหาโมคคัลลานะเถระถาม จึงตอบปัญหาผลกรรมไปตามที่พระเถระถามว่า หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด ข้าพเจ้าได้จัดดอกไม้ที่เขาวางไว้ไม่เรียบร้อยให้เรียบร้อย แล้วได้วางไว้ที่พระสถูปของพระสุคต จึงเป็นผู้มีฤทธิ์มาก มีอานุภาพมาก พรั่งพร้อมด้วยกามคุณทิพย์ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบแปด เพราะบุญนั้นข้าพเจ้าจึงมีผิวพรรณงามเช่นนี้ ผลอันพึงปรารถนาจึงสำเร็จแก่ข้าพเจ้าในวิมานนี้ และโภคะทั้งมวลล้วนน่าพอใจ จึงเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้า หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเก้า ข้าแต่ภิกษุผู้มีอานุภาพมาก ข้าพเจ้าขอกราบเรียนว่า เพราะบุญที่ได้ทำไว้ในสมัยเมื่อเกิดเป็นมนุษย์ ข้าพเจ้าจึงมีอานุภาพรุ่งเรือง และมีรัศมีกายสว่างไสวไปทั่วทุกทิศอย่างนี้ สุนิกขิตตวิมานที่สิบเอ็ดจบ